สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกับโจนะครับในช่อง JoJoe Official นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมานั่งพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับพยาบาลห้องผ่าตัดนะครับ ก็จะเป็น คิว แอนด์ เอ นะครับ ก็รู้สึกว่าอยากทำคลิปที่เป็นประโยชน์กับน้องๆพยาบาลหรือคนที่สนใจจะมาเป็นพยาบาลห้องผ่าตัดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราได้ ไปหาข้อมูลในพันทิปมานะครับ ว่ามีใครสนใจอยากเป็นพยาบาลห้องผ่าตัดไหมนะครับ ก็ไปเจอน้องคนหนึ่งเขาเขียนหัวข้อว่า พยาบาล โอ อาร์ นะครับ คืออะไร นะครับ อ่ะข้อที่หนึ่งน้องถามว่ามีหน้าที่อย่างไรบ้างนะครับ พยาบาลห้องผ่าตัดส่วนใหญ่เราก็จะมีอยู่สองหน้าที่หลักๆเลยก็คือ Scrub Nurse หรือว่าพยาบาลที่ส่งเครื่องมือผ่าตัดนะครับ ซึ่งพยาบาลส่งเครื่องมือผ่าตัดส่วนใหญ่ก็จะอยู่เข้าเคสก็ส่งเครื่องมือผ่าตัดจัดโต๊ะผ่าตัดนะครับ เรียนรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหัตถการการทำผ่าตัดนะครับ ต้องรู้ว่าอาจารย์แต่ละคนชอบเครื่องมืออะไร เครื่องมือในการทำผ่าตัดมีอะไรบ้าง แล้วก็หัตถการต่างๆนะครับ ในห้องผ่าตัดมีอะไรบ้าง คืออย่างนี้ครับ คือต้องรู้ procedure ขั้นตอนทุกอย่าง ไหมเย็บ ทำอะไร ใช้ทำอะไร เย็บตรงไหนบ้างอย่างนี้ครับ ก็คือต้องรู้หมดนะครับ บริหารจัดการดูแลสิ่งแวดล้อม บนโต๊ะผ่าตัดนะครับ แล้วก็หรือว่าบางทีก็ช่วย หมอในการผ่าตัดด้วย ไม่ว่าจะเป็น resident แพทย์ประจำบ้านหรือว่าอาจารย์แพทย์นะครับ หน้าที่ต่อไปก็คือเป็นพยาบาล รอบนอกช่วยเหลือรอบนอกนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ circulating nurse นะครับ ซึ่ง circulating nurse เนี่ยก็จะช่วยรอบนอกเลยตามความหมายนะครับ ช่วยเตรียมคนไข้เข้าห้องผ่าตัด ช่วยในการ เตรียมบริเวณผิวหนังที่จะทำผ่าตัด นะครับ ก็จะช่วยดูสิ่งแวดล้อมด้านนอก ของบริเวณพื้นที่ผ่าตัดนะครับ คอยดูว่าของพร้อมใช้ไหม scrub nurse หรือว่าอาจารย์แพทย์ต้องการของอะไรนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ circulating nurse ก็จะเตรียมไว้หมดแล้วครับ ก็คือให้มีความพร้อมใช้ในแต่ละครั้งในการทำผ่าตัด นะครับ ก็จะมีลงเอกสารบันทึกข้อมูลคนไข้ นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ circulating nurse จะต้องมีความแบบ ว่องไวรวดเร็วกระฉับกระเฉงนะครับ ในการ ดูข้างนอกนะครับ อ่ะต่อไปคำถามต่อไปก็คือได้เงินเดือนเท่าไหร่ อันนี้ก็คือ อ่าเรื่องเงินเดือนก็คือแล้วแต่โรงพยาบาลนะครับ แต่โดยส่วนตัวที่ตัวเองอยู่ก็ เงินเดือนก็ถือว่ารายได้ดีนะครับ ก็ถ้าทำไปนานๆ ก็น่าจะสักห้าสักห้าหกปีก็น่าจะสักประมาณ สามสี่ หมื่นได้ นะครับ เริ่มต้นก็อาจจะได้เงินเดือนน้อยหน่อย เพราะว่า เราไม่ได้อยู่เวรเยอะขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่เราก็จะขึ้นไปเวรเช้านะครับก็จะมีเงินเดือนประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก แล้วก็ประสบการณ์พิเศษนะครับสำหรับห้องผ่าตัดก็จะเป็นเฉพาะทางห้องผ่าตัดเลยนะครับอันนี้ก็จะได้เงินเยอะ ขึ้นนะครับแล้วก็มีค่าใบประกอบ วิชาชีพพยาบาลนะครับคำถามต่อไปคือคุณสมบัติจะต้องเป็นยังไงอย่างอื่นเลยต้องบอกว่าพยาบาลห้องผ่าตัดเป็นคนที่สังเกตนะครับ ก็ต้องสังเกตว่าผู้ป่วยเป็นยังไงบ้างการประเมินคนไข้ต้องรวดเร็วนะครับการส่งผ่าตัดต่างๆนะครับเพราะว่าในหน้างานจริงๆอ่ะมันจะเป็น field เหมือนหรือว่าการทำผ่าตัดที่ค่อนข้างเครียดนะคะบางทีแบบเลือดมัน bleed เลือดออกเยอะนี่นะครับก็ต้องสังเกตว่าจะต้องมีความพร้อมอุปกรณ์ที่จะส่งผ่าตัดก็ต้องพร้อมใช้รู้ว่าตรงเนี้ยมันมีจุดที่จะต้องวิกฤตอะไรก็ต้องแบบเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้สังเกตรวดเร็วนะครับรวดเร็วว่องไวกระฉับกระเฉงแบบ อยู่บน field ผ่าตัดก็คือส่งอุปกรณ์รวดเร็วว่องไวรู้ว่าหัตถการต่อไปจะต้องทำอะไรบ้างขั้นตอนต่อไปอย่างเงี้ยครับของต้องพร้อมใช้ตลอดเวลาอยู่บนโต๊ะผ่าตัดหรือว่าอยู่ในห้องเลย นะครับก็ต้องเป็นคนที่มีความตัดสินใจได้ดีด้วยเพราะว่าบางที ถ้ามันเกิดสถานการณ์ที่มันวิกฤตอะไรเงี้ยครับก็ต้องตัดสินใจได้เลยว่าใน field เขาต้องการอะไรรวดเร็วว่องไว นะครับ อีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือต้องมีความซื่อสัตย์นะครับน้องพยาบาลห้องผ่าตัดเพราะว่าเราต้องดูเครื่องมือเยอะมากบางทีการทำผ่าตัดบางทีอย่างเช่นทำผ่าตัด ซี เอ บี จี อย่างเงี้ยครับ เครื่องมือเยอะมากทุกคนก็จะประมาณแบบ เกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเกือบสองร้อยชิ้นเลยที่อยู่บนโต๊ะเราอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องรู้ว่าเครื่องมือครบไม่ครบอุปกรณ์ไหมทำผ่าตัด อะไรผ้าซับอย่างเงี้ยครับต้องมีความซื่อสัตย์เลยนะ แบบบางทีโต๊ะเกิดการปนเปื้อนหรือว่า มีบุคคลทำให้ปนเปื้อนอะไรเงี้ยครับก็ต้องแบบรวดเร็วซื่อสัตย์อาจจะเปลี่ยนถุงมือเปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนเครื่องมือใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ถือว่าสำคัญมากเนาะความซื่อสัตย์อ่ะอีกคำถามนึงเอาเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปก็เดี๋ยว อี พี หน้าก็จะมาตอบ เพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับ น้องถามว่าเราต้องเรียนจบพยาบาลปกติเหรอคะใช่ เราต้องเรียนจบพยาบาลปกติเลยสี่ปีนะครับในมหาวิทยาลัยวิทยาลัยต่างๆเรียนสี่ปีจบพยาบาลปกติเลยนะครับ แล้วน้องถามว่าแล้วเราสามารถเลือกทำงานแผนกไหนก็ได้เหรอคะใช่ก็คือตอนจบมาเนี่ยครับน้องก็จะสามารถเลือกอ่าแผนกที่ทำงานได้นะครับไม่ว่าจะเป็น อี อาร์ ไอ ซี ยู อ่า โอ อาร์ ก็คือห้องผ่าตัดน้องก็คือเลือกเข้าตามระบบเนี่ยครับอยากอยู่ห้องผ่าตัดน้องก็เลือกเป็นห้องผ่าตัดเข้ามาก่อนนะครับภายในปีแรกน้องก็จะถูกการเทรนนิ่งนะครับอย่างต่ำก็น่าจะสักประมาณนะครับ สี่ถึงห้า เดือน นะครับในการ rotate นะครับไปทุก field การผ่าตัด ไม่ว่าจะเป็น ซี วี ที ศัลยกรรมทรวงอกศัลยกรรมประสาทศัลยกรรมกระดูกนะครับศัลยกรรมทั่วไปตาหูคอจมูกศัลยกรรมตกแต่งหรือว่าศัลยกรรมทางระบบทางเดินปัสสาวะระบบ ลำไส้ใหญ่เนี่ยครับก็จะถูกการ training หมดศัลยกรรมเด็กนะครับประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเสร็จแล้วน้องก็ จะกลับเข้าในส่วนของห้องผ่าตัดของตัวเองนะครับก็ถ้าสมมติเราอยู่ ซี วี ที อย่างเงี้ยเราก็กลับมาอยู่ ซี วี ที นะครับอย่างพี่อยู่ ซี วี ที ก็มาอยู่ ซี วี ที แล้วก็ฝึกอีกค่อนข้างนานนะครับประมาณปีสองปีกว่าเราจะคล่องนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำงานได้ perfect เลยนะครับก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าถ้ามีโอกาสก็จะมาทำ คิว แอนด์ เอ เพิ่มเติมให้สำหรับใครมีคำถามเกี่ยวกับพยาบาลห้องผ่าตัดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคณะก็จะมาตอบให้นะครับหรือว่าอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับห้องผ่าตัดของพยาบาลนะครับถามได้ก็เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง JoJoe Official ด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน